มาสักไกลเลย ไอ้เหี้ยมึง
ดำมันเต็มตัวกูมีของขลัง
อย่าเซ
แบบ
คันนี้เลยคันนี้เลย
อุ้ยว้าว
อุ้ย
เบนดำ
ไอ้สัตว์จักรยานกูขึ้นไม่ได้ตะเก้ มันเอามอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยตีมันขับเก่งนะผมยังชมว่าไอ้ตียังขับเก่งเลย ตีขับเก่งนะผมยังชมว่าตีขับเก่งเลยตอนตีขับ ไอ้ไฟเอ้ย ไอ้เหี้ยใครเปิดเหี้ยอะไรวะ
ใครเปิดหลังโป๊วะไอ้สัตว์
เอ้ย
ใครเปิดหลัง
ใครเปิดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนิเก้
โทษที
จะเปิดหาพ่อมึงเหรอไอ้เวร
ชักว่าวเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงรอไม่เป็นไง มึงออกเกมแล้วก็เช็คว่าวมึงรอไม่เป็นไง อะ ไอ้เหี้ยมึงลืมปิดไมค์ไง
ปิดเสียงไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับลุง ฮัลโหลครับลุง
ว่าไง
คืออะไรครับเนี่ยลุง
กูวิ่งหนีเอาตัวรอดมา เกือบตายไอ้เหี้ยเกือบตาย เกือบตาย
เอ้ยอะไรเนี่ย
ครับ
เรียบร้อย
โอ้ยสักเออ
เปิดรอบแบบแห้ง
ไม่ได้ใครวะใช่ตำรวจปะ
ใช่ใช่ป่ะลุง
ใช่ป่ะ
ใช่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 ป่ะใช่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 
ขอคนละทีนะเซิร์ฟไอ้เหี้ยรับปล้นให้หมดเลย ยืนรองนี้ก่อนเดี๋ยวมันก็มาเบิก
และจุกก็ไม่ได้กินโปยยาใส่ยาลงกระติก
แม่งดวงมีเหี้ย แสดงอะไรจะขนาดนั้นวะ เหี้ยเอ้ย แม่งดวงอย่างมีอ่ะไอ้สัตว์ ดวงแม่งดีชิบหาย
เอาใส่อ่ะ สังหานะ
ตกตก
ตกตก
เหี้ยใครเป็นคนนำวะ
รัวๆเลย
ไอตีเหรอ
ใช่ แม่งดับเลย
ไม่นะหายไปไหนกันหมดวะ
มันมีรถลุง
เอาจริง
ดี
กูเลิกมือแล้วจำไว้นะตำรวจ
ผมข้ามขาเข้าไปหาพี่เลย
เฮ้ย
ลบคำสบประมาทวะ
เฮ้ย
อาไป
เหี้ยใคร ก๊อตมึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
หายไปไหนแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวไอ้ก๊อตหลับมันเกี่ยวว่าเรายืนกลางถนนนี่แหละ
ลุงยืนเกาะกลางนี่ไม่โดนชน